ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้อยู่กับ Plague Inc Evolved กันนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นในโหมดของ Official Scenario ซึ่งวันนี้เดี๋ยว Official Scenario ประจำวันนี้นะครับผม เอาจริงๆอ่ะมันก็เหลืออีกอ่ะมันก็จะเหลืออีกไม่ค่อยมากสักทีเดียวนะครับ อ่ะซึ่งเดี๋ยวโอ้ผมรีบอัดเดี๋ยวผมจะได้ไปเดี๋ยวผมอาจจะได้ไปพักผ่อนบ้างนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นในอันนี้ครับผม Shut Down Everything ซึ่ง Shut Down Everything ก็คือการ Shut Down ทุกอย่างนะผมแล้วการ Shut Down ครั้งนี้คือถือว่าเล่นเอาหินมากนะครับผมก็ก็คือเมื่อทำการประกาศนะผมตอนนี้มีโรคซาร์ เอช ไฟ เอ็น วัน เอช วัน เอ็น วัน ได้ทำการแพร่ระบาดเกิดขึ้นนะผมทางรัฐบาลได้สั่งประกาศแบบว่า ให้ shutdown ทุกอย่างนะครับผมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะครับผมเราจะสามารถติดเชื้อทุกอย่างก่อนที่จะทำการปิดทุกอย่างได้ไหมซึ่งในโหมดเนี้ยเนี่ยมันยากมาก คือมัน คือมันยากโคตรอะยากเชี่ยเลยนะครับผมมาเอ่อซึ่งผมเล่นไปก็ใช้ Knowledge Worm อะเดี๋ยวรอบเนี้ยผมขอ อนุญาตแบบ ผมจะโกงความตายนะครับผมโกงโกงความตายคือผมจะได้แบบว่าเอาให้มันแบบเล่นให้หนักเลยนะครับผม ผมเล่นเป็น Knowledge Worm Metabolic Jump Dog Consciousness Aerosite Ismofa Translates นะครับผมมาเราจะเล่นระดับยากมากนะผม อ่ะ ไหนๆก็เราโกงความตายเราบินได้เนาะ ผมขอแบบไหนๆเราก็โกงอ่ะ โรซาลิน อ่ะ ไปเลย โรซาลินเก้าศูนย์ไป เราจะขออนุญาตแบบโกงความตายเราจะโกงแบบโกงโคตรๆนะครับคือต่อให้แบบ shutdown ทุกอย่างเราก็จะเล่นที่หนักนะครับมา เปิดมาก็ Knowledge Worm Engage ซึ่งเอ่อ โรคซาร์โรคไข้หวัดนกไอ้โรคพวกนี้มันต้องมาจากพวกเชื้อโรคกับพวกไวรัสเนาะแต่รอบนี้เราเราเล่นเป็น Knowledge Worm ก็คือหนอนต่างโลกแต่ว่าหนอนต่างโลกก็ ผมบอกเลยว่าไม่ได้คณาหมูพ่อยหรอกรอบนี้ โอเคผมอัพตามสูตรคือผมจะเล่นตามสูตรของผมก็คือจะอัพ transmission ให้เต็มแต่ว่า symptom เดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะเล่นสายไหนเพราะ symptom มันเล่นได้หลายสายอยู่เหมือนกันนะผมโอเค Airplane Filter อ่ะมีเครื่องกรองอากาศ ไม่ให้กรอง ผมอยากได้เนี้ยขอ mutation หน่อยผมขอ mutate ขอขอ mutate ขอ mutate ครับผมโอเค mutate นะผมอ่ะซูดาน in lockdown ตอนนี้คือซูดานทำได้ทำการประกาศล็อกดาวน์ที่เรียบร้อยผมเพื่อแบบ อืม ประกาศ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เหมือนจะประกาศว่า เออ มึงต้องแบบอยู่ประมาณนี้ผม President Quarantine in Madagascar อ่ะ Madagascar สั่งปิดหมด อันนี้บอกเลย มันน่าเกลียดอยู่อะ <laughs> Central Africa Lockdown นะครับผม New Guinea in Lockdown โอเค เราเขาประกาศล็อกดาวน์แต่ประเด็นคือตายอยู่นะ ถึงจะล็อกดาวน์ได้ แต่อย่าลืมผมเราเป็น Knowledge Worm Knowledge Worm นี่คือถือว่าตัวแบบเขาเรียกว่าแบบ ตัวตัวเจ้าปัญหาเลยนะ เอาจริง Knowledge Worm เนี่ย โอเค นี่ครับผม มึงประกาศล็อกดาวน์ <laughs> ไม่สน ไปเลย <laughs> อันนี้คือถือว่าเยี่ยมมากนะ ประกาศล็อกดาวน์แต่แบบเราไม่สนใจอ่ะ โอเค เอาไข่เพิ่มครับ ระวังไข่เพิ่ม ตอนนี้ก็ซาอุดิโดนแล้วนะ อ่ะ เราต้องแบบแพร่ให้ไว อ่า โรซาลินไนตี้ มันก็แค่ปรสิตธรรมดา ผมไปกรีนแลนด์ต่ออ่ะ ผมบอกเลยรอบนี้คือจะทำให้แบบ นี่ไงกรีนแลนด์ start work to go เห็นไหมมันปิดท่าเรือ มันปิดไวมากนะ ฉะนั้นเกมมันจะไวผิดปกติ เออ อัพน้ำ อัพยุงครับผมไป อืม ยู เอส เอ South East Quarantine เออ ลงเกาะครับ แคริบเบียนต่อ อันนี้ญี่ปุ่นโดนแล้วค่ะ ญี่ปุ่นโดนแล้วนะ อันนี้สบายหน่อย ไอ้พวกประเทศเกาะนี่แม่งจะถือว่าแบบ เอาจริงอะ ลง ลงทีก็ถือว่าแบบรอดที่คือรอดอะ เออ ไวอยู่อะ โอเค โห พออัพ bird ทีนี่ติดกันหนัก ก็ถือว่าอัพไข่ อัพพวกแอร์สามไป โอเค เออ เครื่องบินลงไอซ์แลนด์ ไป โอเค โอเค แล้วก็ เอ่อ symptom ผมมา Androgenic Finishing Psychosis จะได้ Adoration อะ ขอ Adoration หน่อย Adoration แล้วก็ Devotion อืม ติดหนักอยู่นะรอบนี้ โอเค ติดมากกว่าหวัดทั่วไป ลง นิวกินี อินเดียส่งยาครับ ทำลายทิ้งครับ อืมเอาเชื่อแมสไป อ่า อัพ Devotion แล้วก็ผมต้องการ Transcendence Transcendence ได้คือจบ ประกาศทำลายยาทิ้งครับผม อ่ะ มา Transcendence เรียบร้อย เอ่อ ลง นิวซีแลนด์ ตอนเนี้ยเหลือห้าประเทศ มึงเสร็จ ดูออกเลยรอบนี้คือผมขอจะเอาคืนอะ คือผมยอมรับผมเล่นไอเนี้ย เล่นมาหลายรอบแล้ว แต่เล่นแบบไม่ได้ใช้ Knowledge Worm นะ Knowledge Worm อะยอมรับว่าโกงจริงนะครับผม Bird สอง Insect สอง แล้วก็เดี๋ยวได้โรแดนอะ อัพหนูหน่อยอะ เออ เรียบร้อยนะดู แล้วดูยาแตกเยอะมาก เหลือสวีเดนที่สุดท้าย มึงไปไปกับเขาไป Despair สิ้นหวังครับ อืม เริ่มมีความสิ้นหวังใช่ปะ เออ สิ้นหวังไป อ่ะโหผูกคอด้วย ซูไคเซส ซูไคเซส ผูกคอตัวผูกผูกคอฆ่าตัวตาย เอ่อ หกสิบห้าล้านคน บิน ลงซูดาน อัพ อันนี้บอก memory loss ความจำเสื่อม ให้แบบลืมๆไปหน่อยแล้วกัน ลืมๆไปหน่อยแล้วกัน เออ ลืมๆไป ยาแตก เหลือไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์อยู่นี่ โอ้ไอซ์แลนด์สู้หนักอยู่นะ Obsession ครับผม อืม มึงไม่ติด กูทำให้มึงติดต่อ โห เหลือหนึ่งแสน ยาอีกยี่สิบเก้าวัน เอ่อ ability up น่าจะหมดแล้วล่ะ มีแค่นี้แหละ โอเค อืม ไอซ์แลนด์สู้ โอ้โห แต่ยา โอ้โห แต่ยาแม่งคงหนักอยู่ symptom ครับ แอสซับเกียแล้วผมเป็นใบเลย โอเค จบไปที่เรียบร้อยนะครับผม Norax Worm โห นี่ขนาด Norax Worm นะ ยา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอเค จบไปที่โรง Complete Shutdown Everything เราได้ หืม สามดาวเลยเหรอ อู้ อันนี้สุดยอด เออ อันนี้สุดยอดจริง สามดาวคือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อืม โอเค นี่ โอ้โห สามดาว เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวจะเล่นอี ในครัวอาร์แล้วกัน เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอาให้หนัก คือรอบเนี้ยผมบอกเลยจะเอาให้หนัก เพราะว่ามันถือว่า มึงเอากูป่วนมากเลยสำหรับไอ ตัวไวรัสอะพวกเนี้ย คือไอเนี้ย shutdown จริงอะมันโกง คือยอมรับว่ามันโกงเราก่อนนะ มันเปิดมาปิดประเทศพวกเกาะให้หมดเลย ฉะนั้นอะ มันจะ control ยากเหมือนกันนะครับ โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปพี่น้องใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันที่หน้าวันนี้ ซึ่งไปก่อนละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย